ลองหลับตามาเจอกันในฝัน ในใจเธอไม่มีฉันในนั้น ภาวนาไม่จากลาไกล ในสุดท้ายเธอก็จากลาไป ลองหลับตามาเจอกันในฝัน จากลาไปไปกับใครคนนั้น ทำอย่างไรเธอก็ไม่ย้อนมา จากลาไปไว้แค่เพียงน้ำตา แค่หลับตามันก็กลายเป็นภาพจำ ทำใจจะลืมแต่ทำไมมันยากจัง โชคและชะตาพาเราให้คาดกัน แม้จะพันและจะผูกแต่ก็ไม่สมมาตรกัน ฝันถึงเวลาฉันกับเธอได้เดินเคียง เพียงแค่เราสองคนอยู่ด้วยกันในโรงเรียน สิ่งที่จะทำให้เธอได้ก็คงเพียงภาวนาให้เธอมีสุขจะได้มีทุกข์มาวนเวียนจากไปจะไม่มองกลับหลัง ไม่สนใจแม้แต่ของกับขวัญ จากลาไกลจะไม่ไปกับฉัน ฉันมานั่งเสียใจแต่ว่าเธอกลับขำ เป็นภาพจำในเวลาที่หลับตา ฉันได้แต่รอเธอคนดีด้วยศรัทธา ผ่านการเวลาตั้งแต่วันเป็นสัปดาห์กลายมาเป็นปรัชญาว่านาฬิกามันไม่มีทางจะกลับมา ลองหลับตามาเจอกันในฝัน ในใจเธอไม่มีฉันในนั้น ภาวนาไม่จากลาไกล ในสุดท้ายเธอก็จากลาไป ลองหลับตามาเจอกันในฝัน จากลาไปไปกับใครคนนั้น ทำอย่างไรเธอก็ไม่ย้อนมา จากลาไปไว้แค่เพียงน้ำตา เพ้อไปเป็นกาบ ภาพไหลเป็นฉาก จบแล้วก็จากกลายเป็นคนที่ไม่เต็มบาท รู้อยู่แก่ใจว่าไม่ได้เกิดมาเพื่อกัน แต่ว่าใจเจ้ากรรมมันก็ไม่เคยจะเชื่อฟัง มันไม่มีทางที่จะเป็นสุขจากเศร้า จากเคยสดใสจากลาไกลก็กลับเน่า กี่หาฝนมันก็ยังไม่หนักเท่า หาน้ำตาร้อยพันที่มันไหลมาจากเบ้า สุดท้ายเธอก็จากไปไกล เคยมีกันโดยไม่สนใจใคร มันกลับกลายเป็นความฝันในใจ อยากให้เธอกลับมามาอยู่ด้วยกันไวๆ ใจไม่มีหวังแต่ก็ยังพยายาม เธอมันนางฟ้าฉันก็แค่พญามาร ความสัมพันธ์มันก็เริ่มอันตรธานเลยทำได้เพียงปล่อยใจให้ลอยไปในชลาธารเป็นเวลานานแล้ว